ขนมจีนอร่อยมาก
เห็นหน้าผู้จัดการแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยคิดจากหัวบ่เซา
เอาไปไกลมาได้ บอกเอาโทรศัพท์ไว้นี่วันมาตกรถน่ะ
บ่ได้เอาไปน้ำโทรศัพท์นั่นน่ะ เอาไปวางไว้ใส่
ไม่ใส่แล้วมัน
โทรหาก่อน
นี่เดี๋ยวของใครใส่
นี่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 ยืนเสียสีสมไวๆอยู่นี่ พี่น้องเอ้ยก็จะหัวหลายเบิ่งหนึงนี่ เพื่อนมากอินทผลัมมาสั่น <laughs> จะได้กลัวใส่ปากกลัวใส่ปากเจ้าของมักเหลี่ยมแม่นี่แม่
สิบ่เบิ่งมาอย่างเงี้ย
เออบ่เบิ่งหยังเนาะแม่แล้วหิวแม่แล้วก็สิมักอินทผลัมเนาะก็สิว่าท่านได้สุกดีปานใดที่ใดบุมันก็ช่วยกัดซะ
เบิ่งหนึงคือหมากอิสหาราเบิ่งหนึงคือหมากอะไรมันแบบพี่กุล
เออ รับไปเต็มๆเออ
มาพี่กุลน่ะไหม จัดการไปแล้วมันสมหม้อมันในการสดแล้ว
เออ
เออ มันก็คือบักสมหม้ออยู่เด้
มันบ่แม่นบักสมมอ
อีตัวแก้วว่าหักมั้งหันนี่
เออ กัดเอาจังเกจังหยันนี่เนาะเพิ่นอืม ไปพับว่าพาไปซื้อด่วนขนมเค้กบ่มีขนมเค้กก็เลยได้ขนมอันนี้มา
โทรมาเลย
พี่ใจ
อืม
พี่ใจโทรมาเลย
ซื้อนมไหมกินนมน้ำบ่
สุกไป
อะไร
อีกห้านาที ชี้เบิงแน่ผัด
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนี่แหละ
ชี้เบิงเลย
มากินข้าวเหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนี่
มากินข้าวนี่มาแล้ว
อยู่บ้านพี่เพชร
แกงหน่อไม้ก็สุกแล้วนี่
ไม่กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ฝีมือผู้จัดการ
ไปแล้ว
ที่มือเยอะป่ะ
ถ้าถ่าคือตาย
เออฝีมือเจว่า
แซ่บ
ไม่กินแกงหน่อไม้
กับน้องต่อแม่ครัวสามคนพี่น้อง
มันหวาน
แกงหน่อไม้
น้องต่อผู้จัดการจีแวว่าข้าวเบียร์ใส่หลายๆข้าวเบียร์คือบ่ใส่ก่อน
อะไรมากินแกงหน่อไม้
ข้าวเบียร์สุกก็แม่นสุกแล้วล่ะแกงหน่อไม้น่ะ
เอาเหนียวบ่
มากิน
ฮะ
เอาเหนียวเหนียวเลยสิ
บ่พอดี เอาใส่เบิดหั่นล่ะนั่น
มากินแกงหน่อไม้
เหนียวอิ่มด้วยกันนี่
อุ้ยแบบบ่เบิ่งน้ำแน่
แกงแบบแกงแบบโอลัว
น้ำจะหล่นหม้อไหม
เฮ้ย
สิมไหมล่ะมันยังบกลงอ่ะ
แกงหยังแกงไฟน้ำร้นติจังร้นกระดอกกระเดะ
มาซิซิมาได้ว่ามันบกลง
บัวสดเก่งเป็นกับสดตามบ่ได้เป็นผู้ฉันอิ่มแล้วเดี๋ยวมึงไม่ได้กินข้าวแรงกับหมูเลย
โอ้ย เมียนเคียงเมียนหยังออกผู้จัดการสะลงมีหยังกินแหน่ได้ต้มบ่ไข่นี่บ่ได้ต้มแม่นบ่ตำบักหุ่งบ่
พ่อราคาสุตีไปละสิบฟอง
เด้
ผมชูรสห่อละยี่สิบห่อหนึ่งมั้งหันนี่
ใส่เบิดเลย
เออใส่ตัวอันทอดไข่มั้งหัน
เออแล้วมันจั่งนัว
ตัดเปี้ยงไง
หน่อไม้เราสิเฮ็ดจั่งใดไว้น้อสิต้มบ่
ต้มก็ได้เจ
เพราะว่าอั่นมันคันเอาไว้ค้างค้างคืนมันสิแข็งเดะ
บาย
ค้างคืนเป็นหน่อไม้เดะหน่อไม้นึกว่าแม่นเลาสิต้มมาให้อี
เกียงไหม
โอ้ย
พ่อก็ได้เลาเข้าใจผิด
ต้องการมาแต่ฝุ่นสอบเหมือนหมอจังสิมาสับอาจารย์สิมาสับ
พึ่งเด
ว่าว่ามันสิพากันมาแกงว่าซั้น
ผักมาคืออันอยู่มึงเบิ่งในผักเขียวอยู่
หน่อไม้พี่น้องเบิ่งผักบุ้งเอาไปใส่น้ำไว้ในเปียงนี่แหม
เขาไม่เรื่องกัน
มีเวลาหน่อย
อืม
อันนี้จะกินดีว่าอีก
ต้องฟ้าวกินเดี๋ยวก็ไปฮอดเวลาซ้อม
คุยโทรมา
หน่อไม้เมี่ยนครกเมี่ยนสากต่อไปก็สิทอดไข่
มือแรงเสียอะไรตู้เย็นไปมือแรง
ฮัลโหล
เออต้องมาไล่ไปว่ามือต้องไปค้นไป
นี่อะ
มาถึงหอ
มึงกับคือตื่นเช้าไว้
แกงหน่อไม้
อหย่าง
มึงนี่
พี่น้อง
มาถึงหอใส่ครับ
แปดโมง
เฮ้ย
เอ้า
อัวรัวมากเลยอัวรัวมาก
พี่ชาติ พี่พี่มาส่งอย่างครับ
สั่งหยังสั่ง
เอฟอย่างหนูบ่ได้สั่งอย่างเลยค่ะ
เอ้าสั่งกล้วยทอดบ่มาส่งกล้วยทอดบ่พี่
บอค่ะหนูบ่ได้สั่งอย่างด้วยไหมคะพี่
มีเป็นมีคนมีปลายทางบอ
อ๋อคุณปูอันบ่หนูบ่ได้ซื้อปูเด้ค่ะหนูซื้อว่าค่ะ
โอ้ยแสดงว่าผิดแล้วล่ะถ้าเว้าโลดผิดสายแล้ว
แต่ว่าพี่ปูอันอยู่ห้องเนี่ยนั่นน่ะอยู่หอนั่นหรือเปล่าหนูก็บ่รู้
เดี๋ยวของ
เอ้า แช่ตู้เย็นปลาทูอะ
จ้าจ้า
ปะทุอ้าว
ปลาทูอ้าว
เอางงแต่ว่า
ขนมจีนน้ำยาแซ่บบ่
เอาเบอร์ไปให้ผู้ใดก็บ่รู้
แซ่บ
แซ่บแม่นบ่
แซ่บบักคักเลย
อร่อย
พวกเธอได้กินน้ำยาหยัง
นี่ดิ
กะทิหรือว่าปลา
กะทิ
ปลา
เอา
กะทิ
อะไร
คือบ่ถือกันจักคน
อันนี้นะกะทิหรือปลา
กิน
กระ
น้ำยาลาวกับน้ำยาไทย
กระถุงเดียวกัน
เฮ็ดเพราะว่า
มันมีถุงเดียว
บ่แม่นหว่า
บ่เพราะว่าเราเฮ็ดไทยกับลาวเดะ
เออ
มันมีถุงเดียวเนี่ย
แต่ว่าบ่รู้ว่าอั่นเจ้เลาอั่นเลาห่อหยังให้น่าจะเป็นห่อกะทินั่นล่ะมั้ง
มันมีถุงเดียวนั่น
ที่มันมีมะเขือ
พอลาว
มันหวาน
ด้วยเนาะ
กะทิกะทิมัน
บ่คะน่ะ
หวาน
หวาน
เออๆแม่นกะทิเพราะกะทิมันบ่หลาย
อันนั้นน้ำยาไทย
เอาถ้ามีบักเขือนำก็เป็นลาวตั่วนั้น
อันมีบักเขือเป็นลาว
แม่น
มันเป็นน้ำมันคุณๆไงมันว่าแม่นน้ำมัน
กินได้อยู่แม่นบ่
อร่อย
บ่ได้เอาผักมานำเนาะย้านว่ามาฮอดพี่ย้านมันเน่า
เหมือนป่นเลยอะเหมือนน้ำป่นแต่มันอร่อย
บักถั่ว นี่คือบ่ซคือบ่ซอยอั่นอันนี้ใส่หั้น
อะไร
มันมีผักมาเลย
กินกับ
ผักบุ้ง
นี่เด้ผักบุ้งอะดิ
เออซอยผักบุ้งลวกไหม
เอาใส่น้ำ เบิ่งเวลานำเด้อพี่เอ้ยสะลงนี่หกโมงพอดีเขาซ้อมทวนๆอยู่บ่ไหวเดะนี่
สองถุ่มหนึ่ง
เค็ม
กินกินหลายหลาย
หมายถึงถุงหนึ่งคู่มาก
อืม
หกโมงกับเทยแหม
เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาที
กระจางกระจางกระ
สามสิบสามสิบเจ็ดแล้วติ
กินกินข้าว
จาง
เป็นแล้วตัวสัตว์
อันเนี่ยล้ามเจ้าแก้วอยู่หันมาในลูกอยู่หมองเป็นเท่านางมือเศร้าเห็นไหม
ไม่กวาดเขาอยู่ไสฮึ
ตักเลยเนาะ
นี่แหมจะกวาดอันนี้ออกแหม
มันสุกก็เหรอ
สุกแล้ว
เขาเขามาสุกก็อั่นข้าวเบียร์สุกข้าวเบียร์สุกก็แม่นสุกเท่านั้นล่ะเพราะว่าหน่อไม้น่ะต้มมาพอแห้งแล้วยังแต่มาปรุงเครื่องซื่อซื่อ
เก่งอีกแก้ว
บ่ท่านหินของเขาเบื่ออยู่
อยู่ไตคนลงมันใหม่เลย
อีกจักหน่อยก่อนเพราะว่าเพราะว่าหัวเก่าข้าวเบียร์ใส่บางหนึ่งนั่น
อีกห้านาที
อืมอย่าหาหน้าที่ใหม่บ่
ไม่พอเบือน
เอาบ่ได้ซื้อน้ำแข็งมาเดะล่ะบางหนึ่งก็ได้
แล้วหอมมาก
น้ำแข็งเบิร์ดจริงเมื่อคืน
ไม่ไม่ไม่
กระจาง
ในตู้
เอาลูกลูกมามาหากิน
มากินต้มแกงหน่อไม้
เอาเหลืออันนี้คือเก่าแล้วเหลือต้มเหลืออันทอดไข่คือเก่าล่ะ
มากินข้าวลูก
กินข้าวแล้วก็เลยกินแล้วก็เลยด้วยนี่
อันนี้วิวิญญาณวิญญาณไก่
รอ รอเชฟบีบถอดไข่ก่อน
ให้เปิดหน้ามาบอก
เปิดงาน
ผมเปิดคอยเดี๋ยวผมเดินเปล่าๆ
โอ้โห
บ่ปวดหรอพี่ เปิดดูไปแล้วเนาะ
กินข้าวบ่ได้ก็กินขนมปังกินหยังมาเลยเอาน้ำมาให้ไอ้ต่อแหน่นั่นน่ะ
เปิดดูไปมันเลยบ่ปวด
มันมาทันได้สิ้นซื่อๆสักสองสามมือก็โอเคแล้ว
เอี่ยง
ถ้ามันบ่ปวดเนี่ยคือกินปกติอันนี้
มันดึงไงมันเค็ง
เดี๋ยวเจอเชนบัทันได้เจอเชนเด้
อืม
อันนี้ยังดี
อันนี้แค่ติด อุปกรณ์เชิง
อันนั้นคือฟันกระทบกันบ่ได้เลย
ล้อดึง
อืม
เชนอ่ะ
มันยำยากแท้เป็นตากินบ่ได้แท้
ตีเขากลัว
นี่ชื่อฉันนี่ครับเนี่ย
ลิเลียลิเลียตีเข้าโกโลด
อืม
ดึงนี่
นั่นล่ะ
ดึงล่างอีกนี่
อืม
ดึงต้องขอยำฟังได้ก็เจ็บตอนนี้เห็นโหลดจังหน่อยความสวยน่ะมันทนได้อยู่แล้ว
สะ แซะ
อืม
ฮัลโหล
เพื่อความสวยความรอ
แมนความสวยความรอมันเฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะ คนนั่น
สุกแล้ว
แต่ขนาดนอนซื่อๆเขายังเอาเข็มมาจิ้มหนาเจ้าของเหรียญอยู่
เบอร์เหรอครับ
สุกแล้ว
เป็นหยัง
ตักมาเลยแกงหน่อไม้น่ะ
สีดหนาเจ้าของเหรียญนี่แล้ว
อ๋อ
ตักข้าวเลยลาม
พี่เดินไปห้องหนึ่งศูนย์สองก็ได้ครับ
หิวแล้วเบาหวานขึ้นแล้ว
หนึ่งศูนย์สองแล้วก็บอกว่าให้เขาเปลี่ยนเวลาไปส่งของให้เขาเปลี่ยนเบอร์ไม่ต้องส่งเงินเพราะหนูไม่ได้อยู่ตรงนั้นหนูอยู่กรุงเทพ
บ่มีแต่ตำบักหุ่งเนาะ ค่อยกินมื้อแลงก็ได้ดอกตำบักหุ่งผัดผักบุ้งเนาะใครจะเป็นคนผัดตอนเย็น
นั่นแหละครับ บอกบอกเขาเปลี่ยนเบอร์ให้ด้วยครับ
เจ๊หมูบ่กินข้าวติ
พี่พี่ก็ไปขอห้องเขานั่นแหละให้เขาจ่ายนั่นแหละ
หมูมาแม่
ตักโลดพี่สุกแล้วล่ะ นั่น
จะพักดีไปกินหนังนอก
อืม
ทิ้งยาร้านมันเหรอ
เออ
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแซ่บซดน้ำร้อนร้อน
นะครับ แต่ทำไมต้องไปจัดฟันตามกระแสจัดฟันมันต้องตามกระแสบอกว่าคือ
นี่ แซ่บแซ่บ
มันเป็นกระแส
นั่นน่ะเอาน้ำใส่บัดนี้
เสียกันยาไล่ค่ะ
เอาน้ำใส่
น้อยกว่า
คิดฮอดมีอะไร
มาเลยค่ะเสียค่
คิดฮอดแม่ผู้จัดการ
จริงๆไปบ่ได้เลยไปติดละ
ะ
อู้อีแม่เลาคือสิดีใจเนาะ
หากออกเลย พอแล้วมันหลายบท
คุณแม่จะว่าแล่นหาอั่นย่านางจะว่าแล่นหาอิหยังให้เลาอยากให้ได้กินซุผู้ซุคน
จริงๆเราไปติดละหากออกไป
มาทอดไข่ อืมนั่นแหละตักจักสองถ้วย มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้
อ๋อเป็นไงด้วยพอเด้อ
จะได้ไปซ้อมกันแล้ว
ใส่กับยายได้เลยจ้า
นี่ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
บักบวบสุกปะกะวะ
ฮะ
บักบวบสุกอยู่วะ
กินถั่วเป็นผัก
อืม สุกบ่สุกก็กินโลด
เออมันเป็นผักลวกแล้วล่ะ
มันหิวแล้ว ข้าวสุกบ่นี่คือเป็นเม็ดส่วยรวยอยู่แท้
เป็นข้าวหอมมะลิ
มะลิตาใด
ตายอีก
มะลิตากุหลาบบ่
เอาที่เอาจานเดิม
ตาด้วยกันก็บอกบัวไปแล้ว
เอาจานมาว่า
เออ
บอกคนนั้นมากินเตี๋ย
เดี๋ยวจานนี่
เอาเอิ้นแล้วก็มาบ่มาก็แสดงว่าเพิ่นบ่อยากเท่านั้นตั่ว
เอาเอาส่วนมาแน่
ไม่ต้องห่วงชาวบ้านฉันสวยอยู่แล้ว
เออ
เออ
แม่จะบอกมาอีกอยู่ใช่ปะ
สวยแต่เขาอันล่ะบ้าน
แต่ฉันแบกไปที่ค่าจันว่า
เออ
เออสวยแต่เขา
ตั้งโจโก้อยู่เนาะข้าวเนาะ กินยามใดก็คิดฮอดเนาะที่ว่าเนาะ
ปลอมค่ะ
เอาผู้จัดการนั่ง
รอเอาเขาจะ
ช่วย
ขนมหวานขนมหวาน
ทอดไข่อยู่
โอ้ทอดไข่ก่อนปานใดพี่
เขายัง เอาบ่ขนมหวานในเจียวเห็ดเลยบ่
บ่ของหวานเราสิกินบัดเรากลับ
อุ้ย
บัดเราเลิกพู้น
เนาะน้ำเบาหวานขึ้น
แม่นเอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้กินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำแข็ง.